สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพบกันในหน่วยโลกสวยด้วยมือเรานะคะอ่ะความหมายของโลกสวยด้วยมือเรามันคืออะไรนะอ่ะคุณครูจะให้ดูอะไรก่อนนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย ขวดพลาสติกใช่ไหม ขวดน้ำที่เราดื่มหมดแล้ว ถุงขนม เศษกระดาษ แมสที่ใช้แล้ว หรือว่ากล่องอาหารที่เวลาเราสั่งอาหารออนไลน์หรือไปซื้อตามร้านใช่ไหมคะ เขาใส่กล่องมาอย่างนี้ เราทานหมดแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย พอหมดประโยชน์แล้วมันจะกลายเป็นอะไรคะลูก กลายเป็นขยะ อ่า เก่งมากค่ะ พอเขากลายเป็นขยะแล้ว เราเอาไปทิ้งที่ไหนอะ โยนทิ้งเอาไว้ข้างๆบ้านเรา ได้ไหมคะ ไม่ได้นะ ทุกวันนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า เวลาเราเดินไปที่ตลาด หรือว่าออกก้าวเท้าออกจากบ้าน เดินอยู่ริมถนน เรามักจะเห็นขยะอยู่ตามพื้นมากมายเลย สวยงามไหมลูก นอกจากไม่สวยงามแล้วเนี่ยนะคะ ยังทำให้เกิดแหล่งเชื้อโรคอีกต่างๆมากมายเลยนะคะ เราจะทำยังไงดี เราถึงจะไม่อยู่ในแหล่งเชื้อโรค จะไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีขยะเกลื่อนกลาดบนถนนแบบนี้นะ เราเป็นเด็กตัวเล็กๆ นักเรียนสามารถทำได้นะคะ โดยเริ่มจากบ้านของเรานี่แหละ เวลาเรากินขนมเสร็จแล้ว อ่า เอาไปใส่ในถังขยะนะ บ้านนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูเชื่อว่าจะต้องมีถังขยะนะ กล่องขวดน้ำ เศษกระดาษนะ ต่างๆเหล่านี้ พอเราใช้งานเขาเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ในถังขยะ แถมถ้าบ้านใครนะคะ แยกขยะดีๆเนี่ย สามารถสร้างมูลค่าได้หรือว่านำไปขายได้อีกนะ ขยะที่เป็นพลาสติก ขยะที่เป็นกระดาษนี่ ขายได้ นอกจากเศษอาหารต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็แยกเอาไว้อีกถังหนึ่ง ขยะที่เป็นขวดเป็นกระดาษก็แยกไว้อีกถังหนึ่ง เมื่อสะสมเก็บไว้เยอะปริมาณที่มากขึ้น เราสามารถเอาพลาสติกเอากระดาษเหล่านี้นะคะ ไปขายได้ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนแยกขยะกันนะคะ วันนี้ก็พอจะรู้คร่าวๆแล้วใช่ไหมโลกสวยด้วยมือเราก็คือการกำจัดขยะให้ถูกที่ถูกทางแล้วขยะเหล่านั้นนะคะก็จะไม่เกลื่อนกลาดนะคะนอกพอเราไปทิ้งถังขยะในบ้านแล้วเราก็เอาถังขยะในบ้านเราเนี่ยไปเทใส่ถังขยะใหญ่ของกทมเคยเห็นไหมคะจะมีสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงต่างๆเหล่านี้คุณครูจะมาสอนอีกวันหนึ่งนะอ่ะวันนี้เท่านี้บ้านนักเรียนก็สะอาดแล้วใช่ไหมอ่าพอสะอาดแล้วนักเรียนก็บอกเพื่อนๆบอกญาติญาติว่าเราควรจะทิ้งขยะให้ถูกที่นะไม่ใช่กินขนมเสร็จแล้วลืมกินขนมกินขนมอยู่หน้าบ้านอ่าข้างถนนหน้าบ้านกินเสร็จโยนเลยได้ไหมคะไม่ได้นะเราจะต้องทิ้งให้ถูกที่ถูกทางบ้านเมืองเราจะได้สะอาดนะคะมาดูใบงานใบที่หนึ่งเลยเห็นไหมคะนี่โลกของเราขยะสัญลักษณ์แบบนี้มีความหมายว่าอะไรเอ่ยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนที่คุณครูบอกนี้ค่ะเห็นไหมเอาไปรีไซเคิลได้นั่นเองเดี๋ยวจะมาสอนต่อไปนะอ้าวเขาบอกว่าให้เด็กๆและผู้ปกครองเนี่ยนะคะสนทนาเกี่ยวกับความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วระบายสีให้สวยงามสิ่งแวดล้อมสำคัญยังไงคะลูกอ่าทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีใช่ไหมคะเมื่อไม่มีขยะก็ไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคสุขภาพเราก็จะดีด้วยไม่ป่วยง่ายนะถ้ามีขยะเมื่อไหร่ก็จะมีแมลงมีหนูมีสัตว์มีพิษมาอาศัยอยู่ด้วยร่วมกับเราชอบไหมลูกถ้าไม่ชอบนะคะจัดการบ้านของเราให้สะอาดเป็นอันดับหนึ่งเลยเสร็จแล้วก็จัดการรอบๆบ้านของเรานะคะให้สะอาดหมดจดเลยจากนั้นเราก็บอกเพื่อนบ้านเรานะเพื่อนบ้านเราก็ทำบ้านของเขาสะอาดรอบๆบ้านของเขาสะอาดเป็นไงคะชุมชนของเราก็จะสะอาดน่าอยู่ไปด้วยนะคะสิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้นด้วยนะไปไหนออกมานอกบ้านโอ้โหไม่เห็นขยะเลยนะมาดูค่ะให้นักเรียนสนทนากับคุณพ่อคุณแม่นะว่าทำยังไงบ้านเราถึงจะสวยงามสิ่งมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะและระบายสีภาพให้สวยงามเห็นข้างล่างนี้ไหมลูกจ๋านี่เป็นรอยประเห็นไหมคะคุณครูจะอ่านให้ฟังนะโลกของเราอ่า โลกของเราให้นักเรียนเนี่ยเขียนตามรอยประนี้นะคะ สระโอ ลอลิง กอไก่ ลอโอกอ โลก ขอไข่ ออ่าง งองู ขอองอ ของ รอเรือ สระเอกับสระอาที่อยู่ข้างหลังนี้จะอ่านรวมกันนะคะ เรียกว่าสระเอา รอเอาเรา โลกของเรานะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูนะลูก อ่า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ อย่าลืมวันศุกร์มารับรางวัลกันนะคะ อืม บ๊ายบายค่ะ